มาแล้วเพื่อนๆ ออกปฏิบัติการ mission
ไปเลย
พร้อมเลยครับ ไอคนนี้มัน
อืม อื้อหือมีทางไปโกมากกว่า รถอย่างเท่ของใครเนี่ย ปืนไทยประดิษฐ์เหรอ มันมีอะไรอีกอะ รถของใคร นี่มันแหล่งชอปเปอร์ไงเนี่ย นี่เดกาด้วย
อุ้ยเราน่าจะเอาขวดมาเนาะเราจะเอาลักน้ำมันดูนะฮะ ทำยังไงเนี่ย ปุ๊บ นี่ ได้น้ำมัน หุยอย่างนี้น่าจะเอาถังน้ำมันเปล่ามาเนาะ